กันแน่เนี่ย
คลิปถ่ายแล้วยังเนี่ยโอเคแล้ว สวัสดีครับอยู่กับผมหน้าดำตัวดำขาดำแต่แขนไม่ดำ
โอ้ยพ่อ
วันนี้ผมจะมาเล่น Blox Fruits ใน Roblox กันนะครับ เพราะผมหายไปนานนานจนปิดเทอมก็เล่นเนี่ยไม่ได้ทำอะไร ผมคิดว่าคุณจะผมทำอะไรครับปิดเทอมผมก็เล่น ผมไม่ได้ทำอะไรนะนอกจากเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อย
ที่
วันนี้ผมจะมาอัด Blox Fruits ถ้าถามว่าเงินผมมาไปไหนหมดแล้วผมเอาไปซื้อผลน้ำแข็งหมดเลย
ไม่ที่มันให้
น่าเสียดายแต่ก็ดี วันนี้ ผมจะมาสอนเทคนิคฟาร์มที่เกาะโดฟรามิโก หรือหน่วยสวัสดิ์ไม่ใช่คนละเรื่องนะ
อุ้ย ไม่ได้
<coughs> วันนี้เราจะมาสอนฟาร์มที่เกาะโดฟรามิโก
เอ้ยน่าเป็นไร
ว่าแต่แขกมาหรือยังยังไม่รู้เลย มึงมาดิ
กู มันดึงพุทธ
เอาเป็นว่าช่างมันแต่ ได้คนเดียวก็ได้รับการ อันนี้เราก็ถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวผมจะสอนวิธี ฟาร์มแบบไม่ต้องเสียเลือด แต่ว่า มันก็มีข้อแม้อยู่ คุณจะต้องมีผลน้ำแข็งก่อนถึงคุณจะฟาร์มแบบไม่เสียเลือดได้ เข้าใจไหมครับ ถ้าเกิดคุณอยากฟาร์มแบบไม่เสียเลือดแล้วก็ คุณต้องมีผลน้ำแข็งก่อน แล้วก็ฟาร์มที่นี่จะถึงเวล300นะครับ คุณต้องมีผลน้ำแข็งก่อน สังเกตดีๆที่น้ำแข็งเพราะที่ผมยืนนะครับเมื่อกี้มันยังช้าอยู่ตอนนี้ มันเร็วมากแล้วค่า energy ผมก็ลดรัวๆเลย ไม่เสียเลือดสักบาท แต่อย่าเพิ่งใช้ไอเบิร์ดจนกว่ามันจะมาแล้วก็กระโดดยิง ถ้ากระโดดพลาดก็คือจบ อย่ากระโดดพลาดนะครับถ้ากระโดดพลาดนี้มันโดน น้ำมันก็เดินได้ โอ้พลาดอีกแล้ว ผมมีดาบไซเบอร์แล้วผมชวนเพื่อนมาฆ่าไซเบอร์เมื่อวานนี้ครับ ผมพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ เดี๋ยวถ้าคุณไม่ห้าวพอแล้วก็อย่าพึ่งขึ้นไปแล้วก็ลงมานะครับ เพราะมันจะทำคุณได้นะครับ คุณต้องใช้ดอทนะครับถึงมันจะสลัดได้ ปรับปับปับ เสียงอะไรดิ
อืม
ซึ่งผมก็ อะไรวะ ช่างมันละ ผมมีเท้าไฟสองอัน ตกใจหมดเลย เฮ้ย แล้วเมื่อกี้มันลงได้ไงวะ เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย และคุณจะต้องมี skill ระยะไกลด้วยนะครับผม คุณจะต้องมีเดินชมจันทร์ด้วย แต่ถ้าเกิดคุณมาฟาร์มที่นี่จนถึงเวล200แล้วก็คิดผิดคิดใหม่ได้นะครับ คุณต้องไปฟาร์มที่เกาะลอยฟ้าถูกครับ และคุณต้องมีเดินชมจันทร์ด้วยนะครับ และต้องมี energy เยอะๆด้วย ว่า ผมจะแก้ยิงผิดให้ดูนะครับแป๊บนึงรอ reload Ice Burst ก่อนนะครับ ผมไม่ค่อยพูดกับคนอะ เสียงผมก็ไม่ดังด้วย ดูนะครับ มันตายแล้วตายแล้ว ฟิว ฟิว อ้ายแสบหู โอ้ อ่ะเฮ้ยเฮ้ยตายแล้ว
ใส่ฟัง
เอามาเลยเหรอ
โอ้โห
ไอเด็กกินข้าวตั้งนาน ว่าจะไปกินข้าวสักหน่อย มันไม่โดนเลยเหรอ มันไม่โดนเลยเหรอ
มาดูครับ
เฮ้ยตรงนี้น่าจะพอได้อยู่
ครับ
แล้วอยู่ตรงนี้มันยังไงวะ เออได้ เออเมื่อกี้ทำไมมันหล่นๆวะ สงสัยแปลกๆ
แอดมิน
ประยุทธ์
ผมคือแอดมิน
แต่ว่ามันฆ่านานนานมาก ถ้าเกิดอยากลุยเดี๋ยว ก็ลุยไปแล้วกันนะครับ ผมจะลุยด้วย เอ้ยแหลกแหลกแหลก ถ้าเบิร์ด เดดลี่
ที่แบบนี้นะ
รัช เดวิล ขอไฟก่อน
เป็นไปเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ที่จริงผมจะฆ่ามันให้ตายเลยก็ได้นะครับ แต่ผมไม่เอา ผมจะต้องอัปเกรดน้ำแข็ง และจะได้ อัพเวลไปเรื่อยๆ จนได้ไปเปิด New World ได้ยังวะ โอ้ผมเมื่อไหร่ผมจะได้ไป New World เฮ้ย 700 ชาติหน้า อ่ะ ผลน้ำแข็งมาตั้งผลน้ำแข็ง เออ สุดจะ สำหรับคนที่เวลไม่ถึงก็ใช้ผลน้ำแข็งไอ้นี่ได้นะ อันนี้เวลถึงแน่นอน ผมเวลถึงนั่นแหละ แต่ผมไม่กล้า มันมีฮาคิ หรือเปล่า อัปเปอร์ นี่คือผลดีของเดินชมจันทร์ เอ้ย อะไรอะไรอะไร ไม่ใช่ใช้ดอชโชกุนนะหรือโชกุนดอช เอ้ย อะไรวะ ทูทอเรียล
ฮ่าฮ่าฮ่า
แท็บ เฮ้ย ไปไหน อุตส่าห์แรงเลียนะ น้ำแข็ง ก็บอกกันมาได้นะ ถ้าอยากเล่นดูเราเล่นเกมอะไรนะ แต่เล่นได้แค่ในโทรศัพท์เท่านั้น เล่นแบบอะไรก็ทักมาได้นะ <coughs> คนยากมาก เฮ้ย ถึงฆ่าได้ แต่ก็อัพไม่อัพอยู่ดีอะ ตาย เฮ้ย ตาย ตาย ต้องมารอไอ้วาร์เดนเกิดอีก เฮ้ย เดี๋ยวนะ วาร์เดน วาร์เดน <coughs> วาร์เดน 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 เออ วาร์เดน <laughs> เมื่อไหร่ได้เล่น 1.17 สักทีเนี่ย รอ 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 ในโทรศัพท์เขาออกหรือยังวะ เดี๋ยวค่อยไปดู อ้าว no I am dead เออ นั่นแหละ ใช้วิธีนั้นไปเลย เอ๊ะ มีใครฟาร์มข้างบนหรือเปล่า ใช้ฮาคิหน่อยแล้ว ลองดูใช้ฮาคิ มีใครอยู่ข้างบนไหมครับ ไม่มี แล้วเรือใคร ถ้าไม่มีใครอยู่ข้างบนแล้วเรือใครอ่ะ เรือใครวะ ถ้าเตียงแรงอีก น่าจะใช้เดดลี่นะ ในเมื่อ รอนานมากกว่าวาร์เดนจะเกิดงั้นก็ทำอะไรสักหน่อย เอา quest ไม่ขึ้น เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ว่าฆ่าเยติเสร็จแล้วหรือว่าไม่ก็วาร์เดนเกิดนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมวาร์เดนน่าจะเกิดแล้วนะครับ ไม่เกิดได้ไงนี่ผ่านเวลามาเยอะขนาดไหนแล้วเนี่ย ถ่ายตอนไหนไม่รู้ลืมแล้วว่า เล่นเพลินนะครับเล่นเพลิน เรา เมื่อไหร่จะถึง ยิงมือใหญ่เล่นดีกว่า ยิงแล้วไม่ออกฮะออกแล้ว ปาม ลูกกระสุนลงล่างใต้น้ำ
เอ้า ไปลูกกระตาฟ็อกซี่เลย
เอ๊ะเสียงใครปะ
นี่ไง เป็นไนท์เหมือนฟ็อกซี่กลายเป็นตุ๊กตาฟ็อกซี่เลย
ใครเป็นแฟนคลับไฟไนท์แอนด์เฟรดดี้วะมันอยู่แถวนี้ด้วย เอออะไรวะเขาดูอะไรอยู่ เอ้ยตาหลับตีเอ้ยไม่มีอะไร ใช่ปะตา โอริโอ โอริโอ What?
ใช้ได้นะอะไร กูยังหลับอยู่เลยไม่ชนะ
อูริอูริอูริ บราซิลเอ้ยบราซิลบราซิลอย่าฆ่าฉัน ตายต้องตายไปซะบราซิล รัสเซีย บาโลโทเมโอ ผมเจอผู้ใช้บาเรียแล้วผมเจอคนที่มีพลังเหมือนผม แล้วผมก็ฆ่าเข้าไป ไม่ได้ผมไม่ได้ฆ่าหรอกอันที่จริงผมไม่ได้ฆ่า ผมทำให้เขาเลือดแดงแล้วก็ให้เขาหนีไป นั่นคือนิสัยคนไทยเข้าใจไหม คนไทยอ่ะ คนไทยอ่ะคนไทยไม่ใช่คนไทยอ่ะไม่รู้คนไทยหรือเปล่า แต่สีหน้ากับหน้าตาอะไรใช่ ดำเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่องกันละ เอ๊ะหันฆ่าบอสอะไร ไม่เข้าใจ ฉันไม่ฆ่าบอสอะไรตอนไหน อ๋อหรือว่าบอสเยติวะ ที่ฉันไปตีสองสามทีอ่ะ ก็คือวิธีฟาร์มบอสที่ให้คนอื่นฆ่าแล้วตัวเองไม่ต้องฆ่าแต่ว่าอาจจะไม่ได้เลเวล เลเวลอาจจะไม่ได้เยอะมาก ได้เลเวลแต่ไม่ได้เยอะมาก เดดลี่ โอ้มันตีรัวมากเลยอ่ะมันตีรัวมันโกงอ่ะมันตีรัว มันตีรัวจริงเราตีช้ามาก ดู Five and Friday Five Night and Friday Five Night and Friday Deadly Go Die คนที่จะตายเป็นฉันหรือเปล่าวะ ฉันไม่อยากเสียค่าหัวไปอ่ะ เพราะว่าฉันอยากไม่ให้มีคนตามล่ามันหนุกดี การให้มีคนตามล่ามันโคตรสนุกเลยว่ะ การฆ่าคนด้วยแต่ไม่ตอนนี้ค่าหัวฉันลดเพราะว่าตายเพราะ NPC พวกแกนี่แหละ ตายเพราะ NPC อ่ะคือตายเพราะ NPC เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะโดนหมัดเดียวเองอะ หมัดเดียววันจอดได้ขา ลูก ทีบครั้งเดียวไปสวรรค์ โอเคหิมะให้ได้ก่อนเถอะ วารีโดดแน่ วารีคาเควิน
จะเยี่ยมทำไมวะ
ไม่นะคาเควินยิงไม่โดนคาเควิน คาเค เอาดีกว่า ยิงไม่โดนเมื่อกี้ ถ้าคอมเมนต์มาด้วยนะให้ผมเล่นแบบอะไร ผมจะเล่นให้แต่อาจจะต้องฟาร์มหน่อยถ้าเกิดผมแบบนั้นผมไม่เคยเล่นนะ ถ้าแบบนั้นผมไม่เคยเล่นผมก็ต้องฟาร์มไปด้วย อย่าง map Universal Time ผมเล่นอยู่นะ ผมได้สวาร์ดู ผมซื้อธนูลีเควียมแล้วผมมีธนูลีเควียม ผมมี Gift from the God ด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าแต่ละอันใช้ทำอะไรบ้างเพราะผมก็เพิ่งเคยเล่นนี่แหละ ลีเควียม ผมมีคิงคริมสัน ครีม คิงสัน ครีมของครีมสันอะไรนะสักอย่าง อะไร คิงคริมสัน เดียวโล ผมก็ดูโจโจ้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบโจโจ้ผมก็ดูโจโจ้อยู่นะครับผมดูเทียมภาคหนึ่งถึงภาค 5เท่านั้นแหละภาคอื่นไม่ดูขี้เกียจดูอ่ะเข้าใจไหม ภาค6ผมก็ดูอยู่นะ ผมดูจบภาค6ผมดูจบแล้วแต่ผมไม่ได้จำอะไรเยอะแยะ ดูไปงั้นแหละ ดูไปงั้นแหละไม่จำอะไรเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเซอร์เวอร์ดูถือว่าคม คิดว่าเธอมาได้ ไหนวะ ไหนอะ เดี๋ยวดิ นี่แน่ โลกขยะขึ้นสมองโลกขยะขึ้นสมองเราต้องกำจัดมัน เข้าใจไหมขยะขึ้นสมอง นั่นแหละผมสอนแค่นี้แหละบ๊ายบาย ลาก่อนปิดคลิปแล้วเว้ยรำคาญ